เฮ้ยแม่นางดวงดี ดวงดีครับ ทุกคนผมกับดวงดีหลับนะผมก็หลับอยู่หลังกล้องนะดวงดีก็หลับอยู่กันด้านหน้ากล้องนะ ทุกคน ดวงดีดังท่านมาแล้วทุกคนท่านมาแล้ว
มันคืออะไรทำไมสวยจังฉันไม่เคยเห็นเลย
มันคือลูกแก้วเมืองบาดาล
ขอดูหน่อยได้ไหม
ผมเอามาเพื่อจะมาสื่อสารกับเขาเดี๋ยวถ้ารอพักหนึ่งแล้วไม่เจออะไรผมจะเอาลูกแก้วเนี่ยไปวางตรงหินแล้วก็ให้เขารับรู้ว่าผมมาหา สวยไหม
อืม
เพราะว่านาง ไม่เคยเจอลูกแก้วพญานาคมาก่อนนะนางตื่นเต้นที่เจอมากเลยสวยไหม
แต่ว่ามันไม่เคยดูมาก่อนเลย
วาง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับพี่ๆ FC ทุกคนนะฮะเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่ทุกคนนะ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียวนะผมไปรับแม่นางดวงฤดีมากับผมทุกคนนี่นางก็นั่งอย่างนี้นะคนนะ ซึ่ง วันนี้ผมมี จุดหมายหรือว่าแผนที่ผมวางไว้คือจะพาแม่นางดวงฤดีเนี่ย ไปรู้จักกับ สถานที่สถานที่หนึ่ง ซึ่ง พี่ๆหลายคนก็คงจะรู้แล้วก็ถ้าผมบอกไปคงจะอ๋อตรงนี้นี่เองไง สถานที่นี้ ผมเรียกกันว่า เมืองบาดาลหรือว่าเป็นจุดที่คน เมืองบาดาลมาพักอาศัยเล่นน้ำแล้วก็เคยเป็นจุดที่ผมเจอท่านฤาษีนะแล้วเคยพาแม่นางดวงฤดีนี่แหละมากราบไหว้ท่านฤาษีด้วยจุดนั้นเลย นางบอกผมว่า นางกลัวนางหวั่นๆกลัวแบบคนเมืองบาดาลจะ ไม่ชอบเขาหรือเปล่าจะโกรธเขาไหมถ้าผมพาเขาไป ผมบอกว่าไม่เกี่ยวครับถ้านางเป็นคนดีนางไม่คิดร้ายต่อเขาเขาก็ไม่มีอะไรที่ต้องมาคิดร้ายกับแม่นาง นะผมอธิบายให้ดวงดีเข้าใจ นี่แกก็แอบหวั่นๆแอบกลัวๆนะนั่งกลัวๆหวั่นๆผมก็อยากให้นางได้เจออะไรใหม่ๆแล้วก็ได้รู้จักอะไรที่มากขึ้นนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าพี่ FC คิดเห็นยังไงกันเห็นด้วยไหมหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้แต่ผมพามานี่ผมตั้งใจให้นางได้เจอสิ่งใหม่ๆแล้วก็ วันใดวันหนึ่ง ถ้ามีเรื่องทุกข์ใจหรือว่าร้อนใจอะไรตรงนี้ก็อาจเป็นจุดที่เขาแบบพึ่งพาได้ อาจจะช่วยเหลือเขาได้ทุกคนนะ โอเคแม่นางดวงดีพอไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอไปจุดที่เราเคยไปกันนะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปหาท่านฤาษีนะครับ เราจะไปหา คนเมืองบาดาลหรือว่า เมืองนาคานะ พอไหมครับ โอเคทุกคนก็ฝาก PFC นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้ผมด้วยทุกคนนะ ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสผมจะ ลงคลิป พาดวงฤดีไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆแล้วก็อาจจะทำคลิปแบบว่าสอนดวงฤดีใช้โซเชียลต่างๆนะทุกคนนะถ้าอยากดูคอมเมนต์บอกกันเลยเดี๋ยวผมมาสอนให้ดูพี่ถ้าพี่อยากดูกันนะแต่ถ้าไม่อยากดูผมก็ไม่อยากทำพี่ผมไม่มีกำลังใจนะแต่ถ้ามีคนอยากดูมีคนอยากเห็นมีคนอยากรู้ คอมเมนต์บอกผมจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะเอาคอมเมนต์ไปทำอย่างที่พี่บอกมานะ โอเคเดินทางเดี๋ยวดวงฤดีพร้อมไหมครับไปเดินทางกันทุกคน let's go ไปครับพี่ FC ตอนนี้ผมกับแม่นางดวงฤดีก็เดินทางกันแล้วนะ มันจะมีใครทำร่องรอยไว้หรือเปล่าเนี่ยผูกไว้กันหลงหรือเปล่าเจอปะ เหมือนทำเชือกไว้เพื่อกันหลงหรือว่าเดินป่าเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยเพื่อให้รู้สถานที่ว่ามาตรงนี้ตรงนี้เส้นทางเนี้ย เดินมาได้พักหนึ่งงั้นเดี๋ยวผมจะขอพา ดวงฤดีเนี่ยหาจุดนั่งพักกันด้วยเพราะว่านางเป็นผู้หญิงถึงจะเป็นผู้หญิงที่เคยอยู่ในป่าก็จริงแต่ว่าร่างกายนางก็ ไม่อาจสู้ผู้ชายได้นะบอกเลย ดวงฤดีครับเดี๋ยวเราไปหาจุดนั่งพักกันเนาะ สักจุดหนึ่งแล้วก็ค่อยไปกันต่อนะครับ อีกไม่ไกลก็น่าถึงนะดวงฤดีเพราะเราเดินมาได้ระยะหนึ่งแล้ว เป็นจุดที่เราเคยมาดวงฤดีจำทางได้ไหม พอจำได้นะแต่ว่าก็ไม่ได้จำแม่นขนาดนั้นนะ เป็นจุดที่ผมเคยพาดวงฤดีแหละมาหาท่านฤาษี ถ้าจำไม่ผิดนะใช่ทุกคน เพราะมันก็ผ่านมานานมากแล้วนะทุกคนนะ นี่ครับมานั่งจุดนี้กัน เดี๋ยวผมกับแม่นางดวงฤดีจะนั่งพักตรงนี้กันก่อนนะทุกคนนะ นี่นั่งนี้ก่อนครับดวงฤดี เดี๋ยวนั่งพักกันก่อนนะแล้วค่อยไปกันต่อ เพราะว่า เดินมาไกลมันก็ต้องมีหมดเรี่ยวหมดแรงกันบ้างนะทุกคนนะ นี่ต้นอะไรวะหนามเพียบเลย <coughs> โอเคผมขอนั่งพักก็ขอตั้งกล้องให้นางนั่งพักไปก่อนนะ ซึ่ง อาจใช้เวลาอีกประมาณน่าจะประมาณไม่ถึงชั่วโมงดีละก็น่าถึงจุดหมายปลายทาง จุดที่พวกเราจะไปกันทุกคน นางก็นั่งพักตรงนี้ทุกคน โอเค ผมเองก็นั่งพักเช่นกันนะทุกคนนะเพราะว่า ก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเป็นผู้ชายก็เหนื่อยได้เหมือนกันนะ เหนื่อยไหมดูดิ ผมไม่ได้ขอ พ่อนางมานะ ขอตามมารยาททุกคน ไม่ได้ขอก็ไม่ใช่นะทุกคน ขอพ่อขอแม่นางมา เหนื่อยไหม สู้เดี๋ยวถึงนะครับ
ใจจ้า
ครับผมไม่เป็นไรครับ สู้ๆครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะ โชว์หวานเมื่อกี้ทุกคน นางก็แอบเขินนะผมหอมมือนางเงี้ยแต่นาง เป็นคนผิวหอมนะทุกคนนะเป็นคนแบบผิวพรรณ หน้าแบบหน้าดึงดูดแบบมีเสน่ห์ทุกคน นั่งพักไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปดูข้างล่างก่อนนะ มีพี่ FC ทุกคนมีคอมเมนต์บอกว่าผมนี่เป็นผู้ชายที่ไม่ได้เรื่องนะก็ ยังไงอะไม่มีแบบว่าหวานๆให้เห็นอย่างเงี้ยผมก็พยายามจะทำแต่ว่าบางที ผมก็เกรงใจนางผมเองก็ไม่กล้าที่ทำนู่นทำนี่มากเกินไปนะมันจะดูแบบเป็นคนโรคจิตหรือว่าคนหื่นกามแทนนะ ซึ่งเอาที่แบบพอเหมาะพอสมพอทุกคนนะไม่ต้องมาเยอะแบบ ต้อง ยังไงอะแสดงออกมากเกินไปนะก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้ เรารู้สึกดีเรารักกันเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องแสดงออกชัดเจนทุกอย่างก็ได้ทุกคนนะ อยากให้แม่นางพักไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปดูข้างล่างแป๊บนึงนะทุกคนนะ งั้นผมมานะครับนั่งพักไปก่อนนะผมไปดูข้างล่างแป๊บนึงนะครับ ที่ช่วงนี้ก็ถือว่า น้ำยังพอมีให้ใช้อยู่ พอสมควรนะไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะทุกคนนะ น้ำมันไหลเชี่ยวแล้วก็คิดว่าเป็นน้ำที่สะอาดมากๆทุกคนนะ ไหลเป็น step เป็น step ไปเลยนะ ว้าว ตรงนี้น่าแช่ตัวมากทุกคนตรงนี้น่าจะลึกพอสมควรนะ ดูดิ จุดนี้จะเป็นจุดที่ลึกพอสมควรเลยล่ะ ว้าวว้าวว้าว โหเสียดายต้นไม้ล้มขวางทางนะผมไม่สามารถไปได้ทุกคน แล้วก็อย่างมันเป็นต้นหนามทุกคนไม่ใช่ต้นธรรมดา เนี่ยพาไปดูข้างล่างนะทุกคนมันเป็นแอ่งมันเป็นถ้ำหรือเปล่า ใช่ไหมนะ เหมือนเป็นช่องถ้ำหรือเปล่านะ นะเจอป่ะนะ ดำดำมืดเลย มันเป็นช่องของ ถ้ำหรือว่า มีพวกสัตว์มาอาศัยอยู่หรือเปล่า สวยมากพี่ปี นี่ดีครับ พร้อมไปต่อยังครับ เดี๋ยวนั่งพักก่อนสักหน่อยก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยไปต่อเพราะว่า อีกไม่ไกลละแต่ว่า เราก็อยากจะให้นางพักผ่อนก่อนก็เข้าใจความรู้สึกการเดินป่านะ นางเองก็เข้าใจผมผมก็เข้าใจนางต่างคนต่างเข้าใจกันนะ น่าแช่ตัวมากเลย ครับทุกคน ตอนนี้ผมกับแม่นางดวงฤดีก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ก็คือ เป็นจุดที่ผมเคยมาเจอ คนเมืองบาดาลหรือว่าพญานาค จุดนี้เลยทุกคนนะตอนนี้แม่นางก็นั่งรอ ซึ่งบอกเลยว่า กว่าถึงจุดนี้ได้ ผมก็เล่นสนางเหนื่อยเหมือนกันนะนางก็รู้สึก หอบๆนิดหน่อยเพราะนางก็เองก็ไม่ค่อยเดินป่านานแล้วแล้วก็ ไม่ได้มาจุดนี้ก็ถือว่านานพอสมควรเลยนะ แต่ก็ดีใจที่เราสองคนมาถึงจุดนี้แล้วก็นางก็ปลอดภัยผมก็ปลอดภัยนะ นี่ นางกำลังนั่ง ดูข้างหน้า ตรงนี้จำที่นี่ได้ไหมครับ จำได้ใช่ไหม เคยมาเนาะเมื่อก่อนน้ำเยอะกว่านี้อีกทุกคน เมื่อก่อนน้ำมันจะแรงกว่านี้นะ นางบอกว่านางจำได้ทุกคนซึ่งผมเองก็ดีใจนะที่เคยพานางมาแล้วนางก็จำได้ด้วย ร้อนมาก อบอ้าวทุกคนรู้สึกว่าวันนี้ท้องฟ้ามันดูแบบ ไม่ค่อยสดใสพี่ กลัวฝนตกด้วยนะ ซึ่งวันก่อนผมก็มาคนเดียวมาหา ลูกของผู้นำเมืองบาดาลนะเขาแล้วก็มาบอกเขาว่าน้องต้นไม้จะมาอีกอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยจะมาเยี่ยมเขาเพราะว่าน้องเองก็ติดเรียนมีการศึกษาต้องเรียนนะ เปิดกล้องหลังไปนั่งคุยกับนางดีกว่าทุกคนไป เป็นไงบ้างครับน้องดี
สวยมาก ไม่สวย
สวยไหม นางบอกว่าชอบทุกคนมากี่รอบก็ชอบนะ รอบนี้มาแล้วยังชอบเหมือนเดิม วันนี้ผมมีอะไรให้ดู
มันคืออะไรทำไมสวยจังข้าไม่เคยเห็นเลย
มันคือลูกแก้วเมืองบาดาล
ขอดูหน่อยได้ไหม
ผมเอามาเพื่อจะมาสื่อสารกับเขาเดี๋ยวถ้ารอพักหนึ่งแล้วไม่เจออะไรผมจะลูกแก้วเนี่ยไปวางตรงหินแล้วก็ให้เขารับรู้ว่าผมมาหา
สวยมาก
สวยไหม เพราะว่านาง ไม่เคยเจอลูกแก้วพญานาคมาก่อนนะนางตื่นเต้นที่เจอมากเลยสวยไหม
สวยมากไม่เคยมาก่อนเลย
วางตกนะ ข้างในมีเหมือนรูปพญานาคอยู่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ท่านผู้นำเมืองบาดาลให้ผมมาเพราะว่าเขาไว้ใจผม ก็ผมรู้จักกับเขามาระยะหนึ่งแล้ว
อ๋อ ไม่อยากได้
ผมมีลูกเดียวผมให้ดวงดีไม่ได้ จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
จะสื่อสาร
เดี๋ยวมีโอกาสผม ได้ขอให้ท่านให้ตัวไม่ดีนะ เป็นลูกแก้วที่สามารถสื่อสารกับเขาได้ไง
ไม่ชอบมาก
เดี๋ยวผมจะเอาไปวางอยู่นั้นเพื่อสื่อสารกับเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรอนี้ก่อนนะ ผมเอาลูกแก้วไปวางแล้วเดี๋ยวคิดว่า เขาก็คงจะรับรู้ว่าที่เรามาหาเขา ถ้าเจอเขาไม่ต้องตกใจนะครับ อยู่ใกล้ผมนะผมไม่ทำอะไรหรอกสบายใจได้ครับไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ ทุกคนครับผมก็ได้เอาลูกแก้ว ที่เตรียมมาไปวางไว้จุดเดิมเรียบร้อยนะจุดที่ผมมาวางประจำแล้วก็มาเจอเขานั่งอยู่ตรงนั้น เจอไหม นะเจอไหมนะ เจอไหมนะเจอไหมบนหินอ่ะเจอปะ ซึ่งคิดว่าก็เป็นจุดที่เหมาะเจาะสุดแล้วทุกคนนะแล้วก็สามารถมองเห็นได้ง่ายดี โอ้ยดีครับ ได้ยินเสียงไหม ทุกคนได้ยินเสียงไหมทุกคน เสียงเหมือนเดิมเลยที่ผมเคยมาผมได้ยินเสียงกระดิ่งอย่างนี้เลย เสียงมาจากใต้น้ำไหมพี่ เสียงชัดมาก ได้ยินเสียงไหมทุกคนเหมือนมีเสียงกันเขย่ากระดิ่งทุกคนได้ยินเสียงไหม เขารับรู้แล้วว่าผมมาทุกคน เสียงชัดมากพี่แม่นางได้ยินไหมแม่นาง ดวงดีได้ยินนะทุกคน ผมได้ยินเสียงชัดมากทุกคน เสียงชัดจริง เสียงชัดมากพี่ตีครับ ไม่คิดว่าจะได้เสียงชัดอย่างนี้ทุกคน เสียงชัดมากจริงนะ จากลูกแก้วลูกเนี้ย มันดังจากข้างล่างน้ำทุกคนดังขึ้นมา คือเสียงชัดเหมือนแบบผมไม่รู้ว่าในกล้องยินชัดแค่ไหนแต่ว่าผมมั่นใจว่าเสียงนี้มาจากใต้น้ำชัวร์ๆนะ เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะตรงนี้เนาะ ถ้าเขามาผมมาถ่ายพี่ซีอีกครั้งแล้วกันนะตอนนี้ผมนั่งลุ้นนั่งภาวนาเจอเขาอยู่ ผมอยากพาดวงฤดีเจอเขาเป็นครั้งแรกแล้วก็คิดว่า คงจะดีมากๆถ้านางรู้จักกับคนเมืองบาดาลทุกคนนะ ผมมีความหวังอย่างนี้ทุกคนนะผมก็ตั้งใจมาแล้ว มาครั้งนี้ผมตั้งใจพาดวงฤดีมาเจอเขาจริงๆทุกคน นั่งรอไปก่อนนะทุกคนนะ ผมก็นั่งอย่างนี้แล้วดวงดีนั่งหน้าผมอย่างนี้จะนั่งดูจนกว่าจะเจอท่านนะ ผมไม่รู้จะเจอใครจะเจอ บริวารท่านหรือเปล่าหรือเจอตัวท่านเองหรือจะเจอลูกสาวท่านหรือเปล่า นะ รอลุ้นรอชมไปพร้อมกันทุกคนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมมั่นใจว่า เขาต้องมาแน่ๆพี่ FC เขาต้องมาชัวร์นะ เพราะว่าผมตั้งใจมาแบบนี้แล้วอะ รอดู ต้องมาแน่
เจ้า
เฮ้ยไม่นั่งดูดี
ตื่น
ดูดีครับ ทุกคนผมดูดีหลับนะผมก็หลับอยู่หลังกล้องนะดวงดีก็หลับอยู่กันด้านหน้ากล้องนะ ทุกคน ดวงดีดังท่านมาแล้วทุกคนท่านมาแล้ว ท่านสวัสดีครับท่าน
เจ้าพาใครมา
ท่านมาจากเมืองบาดาลทุกคน ท่านสวัสดีครับ พอดีผมอยากพา แม่นางท่านนี้มาทำความรู้จักกับท่านครับท่าน
เป็นใครกัน
เป็นคนรักของผมครับท่าน ผมพานางมารู้จักกับท่านเพื่อเกิดอะไรขึ้นวันหนึ่ง
ทำไมข้าต้องรู้จัก
ผมอยากให้ท่านคอยช่วยเหลือนางด้วยครับท่านถ้าเกิดสิ่งไม่ดี ผมอยากให้นางรู้จักท่านด้วยครับ
เป็นเพราะเจ้านะที่ข้ายอมช่วยเจ้า
ขอบคุณท่านมากครับ
ถ้าเป็นคนอื่น ข้าไม่มีวันช่วยเหลือเด็ดขาด
พอดีผมก็ วันก่อนมาแล้วเจอลูกสาวท่านนะครับนั่งอยู่ตรงนี้ผมก็เลย เขาให้ลูกแก้วผมมาด้วยครับท่านเป็นลูกแก้วเป็นเล็กๆนะครับ ครั้งนี้ผมมาผมดีใจมากที่เจอท่านครับท่าน ทุกคนเจอไหมท่านแต่งตัวว่ามีกำไลข้อมือที่เป็นของพญานาคแล้วก็ สร้อยคอนะที่เป็นสัญลักษณ์ที่เราได้รู้ว่าเป็นท่านมาจากเมืองบาดาลพี่เป็นไงตกใจไหมครับ กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวท่านนางไม่เคยเจอท่านมาก่อนนางเจอท่านครั้งแรกครับท่าน นางเคยมาที่นี่ก็จริงแต่ไม่เคยเจอท่านครับเคยมากราบไหว้ท่านฤาษีครับท่าน ผมจะขออนุญาตให้ท่านพาเข้าไปเมืองบาดาลได้ไหมท่าน
ได้
ท่านจะไปไหม ทุกคนผมขออนุญาต ให้ท่านพาไปเมืองบาดาลจะไปไหม ไม่ต้องกลัวจับมือผมไป ไม่ต้องกลัวนะ นี่ตรงนี้ใช่ไหมท่านผมนั่งเก็บลูกแก้วก่อนนะครับท่าน นี่พอไหมครับ มาพนมมือก่อน นี่เลยครับท่าน